อุ้มลักขณาโพสต์คลิปหวานแคปชั่นเด็ด แฟนผมไม่เล็กนะครับ ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เชื่อแล้ว ความหวานฉ่ำทะลุจอนางเอกสาวเซ็กซี่อุ้มลักขณาทำเอาแฟนคลับฟินหนักมากหลังโพสต์คลิปสั้นๆโชว์กล้ามแขนล่ำบึกของแฟนหนุ่มพร้อมแคปชั่นสุดแสบ แฟนผมไม่เล็กนะครับบบ doublea คลิปดังกล่าวเผยให้เห็นเพียงแขนกำยำของหนุ่มคนรักแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้บรรดาแฟนๆต่างพากันกรี๊ดกราดกับความหวานและความอบอุ่นที่แผ่ออกมาจากคลิปยิ่งไปกว่านั้นหลายคนยังออกปากยืนยันว่าเชื่อแล้ว ใหญ่จริง ความคลั่งรักของอุ้มลักขณาในครั้งนี้ทำเอาหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้เห็นหน้าก้าตาของหนุ่มคนนี้กันเสียที เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเธอมักจะโพสต์ภาพและคลิปที่เผยให้เห็นเพียงบางส่วนของแฟนหนุ่มสร้างความอยากรู้ และความคาดหวังให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมาก ท่ามกลางกระแสข่าวลือต่างๆนานาการโพสต์คลิปนี้จึงยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและความสุขที่ล้นเหลือของทั้งคู่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์หวานๆที่ทำเอาชาวโซเชียลใจละลายไปตามๆกัน หัวข้อประเด็นที่ 1 ความหวานที่ล้นทะลักของอุ้มลักขณาและแฟนหนุ่มปริศนา คลิปสั้นๆแต่ความหวานนั้นไม่ธรรมดาอุ้มลักขณาเลือกใช้วิธีการที่แสนจะเรียบง่ายแต่กลับสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆได้อย่างเหลือเชื่อการโชว์เพียงกล้ามแขนของแฟนหนุ่มก็เพียงพอที่จะบอกเล่าเรื่องราวความรักความอบอุ่นและความสุขที่ทั้งคู่มีร่วมกันแคปชั่นแฟนผมไม่เล็กนะคะบบยิ่งตอกย้ำความมั่นใจและความภาคภูมิใจที่มีต่อแฟนหนุ่มซึ่งเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้แฟนๆหลงรักเธอยิ่งไปกว่านั้นท่าทางและสีหน้าของอุ้มลักขณาในคลิปแสดงให้เห็นถึงความรักความห่วงใยและความสุขที่เธอมีต่อแฟนหนุ่มอย่างชัด เจนความสัมพันธ์ที่ดูอบอุ่นและเป็นธรรมชาติทำให้หลายคนอิจฉาและอยากมีโมเมนต์แบบนี้บ้างแต่ในขณะเดียวกันก็มีความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นหน้าตาของหนุ่มผู้โชคดีคนนี้เช่นกัน จึงทำให้คลิปนี้กลายเป็นไวรัลและถูกพูดถึงอย่างแพร่หลายในโลกโซเชียลสร้างความสนใจและความอยากรู้ของแฟนๆได้เป็นอย่างดี หัวข้อประเด็นที่ 2 มุมมองของชาวเน็ตเกี่ยวกับความลับเบื้องหลังความสัมพันธ์ จากกระแสความสนใจอย่างล้นหลามก็เกิดมุมมองของชาวเน็ตที่ตั้งข้อสังเกตต่างๆนานาขึ้นมาบางคนตั้งข้อสังเกตว่าการที่อุ้มลักขณายังคงไม่เปิดเผยหน้าตาของแฟนหนุ่มอาจจะมีสาเหตุบางอย่างซ่อนอยู่เช่นอาจจะเป็นเพราะแฟนหนุ่มไม่ใช่คนในวงการบันเทิงหรืออาจจะมีเหตุผลส่วนตัวอื่นๆที่ทำให้ไม่สะดวกที่จะเปิดเผยตัวตนนอกจากนี้ยังมีมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนที่คาดเดาว่าการโพสต์คลิปนี้อาจจะเป็นการสร้างกระแสหรือเป็นการโปรโมทอะไรบางอย่างก็เป็นได้อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้เป็นเพียงการคาดเดาและความคิดเห็นส่วนบุคคล ยังไม่มีหลักฐานใดๆมาพิสูจน์ความจริงแต่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจและทำให้เรื่องราวนี้ยิ่งน่าติดตามมากขึ้นการปิดบังตัวตนของแฟนหนุ่มยิ่งเพิ่มความอยากรู้และความลึกลับให้กับเรื่องราวทำให้แฟนๆต่างพากันตั้งข้อสังเกตและวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาจนกลายเป็นกระแสที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวาง ประเด็นอื่นๆการเลือกใช้แคปชั่นที่ดึงดูดความสนใจและสร้างความอยากรู้เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ทำให้คลิปนี้ประสบความสำเร็จและกลายเป็นไวรัลได้อย่างรวดเร็ว ความเซ็กซี่และความมั่นใจของอุ้ม ลักขณาเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดและทำให้เธอยังคงเป็นที่นิยมและได้รับความสนใจจากแฟนๆอย่างต่อเนื่อง การที่อุ้ม ลักขณาเลือกที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์แต่ยังคงไม่เปิดเผยตัวตนของแฟนหนุ่มเป็นการสร้างความสมดุลระหว่างการแชร์ความสุขส่วนตัวและการรักษาความเป็นส่วนตัวซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าชื่นชม สรุป คลิปสั้นๆของอุ้ม ลักขณาที่โชว์กล้ามแขนของแฟนหนุ่มพร้อมแคปชั่นสุดแสบได้สร้างกระแสความสนใจและความอยากรู้อย่างมากในโลกโซเชียลความหวานความลึกลับและมุมมองของชาวเน็ตต่างก็สร้างสีสันและทำให้เรื่องราวนี้ยิ่งน่าติดตามมากขึ้นแม้ว่าเราจะยังไม่รู้จักตัวตนของแฟนหนุ่มแต่ความรักความสุขและความอบอุ่นที่ทั้งคู่มีให้กันก็เพียงพอที่จะทำให้แฟนๆรู้สึกอิจฉาและมีความสุขไปกับพวกเขาเช่นกัน